จริงแล้ว
โอ้โห
นี่คือโตโตของมันนะครับนี่
โอ้ย
ความยาวก็มีอยู่ประมาณ ผมสูงร้อยหกสิบสามนะครับสูงกว่าผมอ่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบได้นะครับประมาณเมตรกับสองเมตร
ห่วย ร้อยเจ็ดสิบ
โตใหญ่
อ่า
อ้วนนะครับแล้วก็สมบูรณ์บ่ได้เย็บปากนะครับ
อืม บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยง นี่ พักกินข้าวเที่ยงตัว แต่ยังกินล่ะครับนี่ ก้อยแล่น อืมมีก้อยแล่นมีออมแล่นนี่ครับทีมงานกินเป็นแต่แสบแห้งคุณ บรรยากาศกินเขาวพักเที่ยง อาหารป่า ทางฝั่งซ้ายเฮาพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยง กินข้าวปลาน้ำกันพี่น้อง ได้หยังละกินแน่ครับนี่ ลาบบางลาบฟ้าน ออม นี่ ช่วงเที่ยงเที่ยงกินข้าวปลาน้ำกัน ตุ่มโฮม อาหารป่า <laughs> พี่น้องฟังไทยเฮานะครับเด้อ นี่ครับนี่ มากินอยู่ช่องตาอู กินได้ เฮ็ดกินได้แบบแซ่บๆห้ามห่อ <laughs> เล็บก็ห่อว่าได้ <laughs> จักน้อยก็ว่าได้เล็บก็ว่าได้เพิ่นว่า เขี่ยวง่าซากอาหารป่าต่างๆนะครับเฮ็ดกินได้อยู่แต่ว่าห้ามเอาขามฟัง นะครับมีห่อข้าวเหนียว เตรียมสินค้ามา
มามามึงนี่ท่าน มันมีหยดน้ำอยู่ อันนี้คือว่าฟังได้อยู่ อันนี้บ้านให้เรียนจิตแจกให้นายแจงหน่อย เดี๋ยวสิเริ่ม มื้อนี้ก็ปล่อย งูสิงเสือนะครับ ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้บ่ได้เย็บปากนะครับ จริงๆแล้วงูสิงเสืออยู่นี่จะมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสำหรับผู้ใด มักเออแล้วแต่เจ้าซื้อปล่อยก็ได้หรือสีมักต้มมักแกงแล้วแต่ ไปพ่อตัวใหญ่สุด อันผู้บรรทายก็เห็นเลยครับ สามเมตรได้เนาะ
ครับ
ซ้ำแขนผมนี่ครับมีประมาณแปดร้อยนะครับผมไม่มีเงินซื้อครับนี่นี่ก็เหลือเงินเติมน้ำมันเบิดละนี่
เบิดพอดี
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แถมถุงแนวแถมเดี๋ยวจะเอาไม้เบิ่งนะครับตัวตัวใหญ่แห้งตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แหละก็ถือว่า อ่าสมบูรณ์ดีครับบ่บ่ส้ม มองที่ผมอยู่นะครับก็คือเป็นฝั่งลาวเด้อแนมไปเห็นลวดน้ำนะครับนี่แต่ว่ามันเป็นป่า ป่าชายแดนที่ต่อกัน ผมปล่อยไปนี่ผมก็บ่ฮู้ว่าสิไปลาวหรือไปไทยบ่ฮู้แต่ว่า ผมเอามาส่งมันได้แค่นี้ ผมว่าอย่าเอาข้ามไปให้เป็นภาระของทหารหรือว่าฝั่งไทยมันผิดกฎหมายเด้อเขาห้ามเอาข้ามนะครับแต่ว่ากันพี่น้องซื้อครัวซื้อกินได้อยู่หรือว่าซื้อปล่อยกะปล่อยได้แค่ ชายแดนฝั่งไทยลาวนะครับตาเว่าให้เข้าใจ ลางคนบอกว่าคือว่าเอามาปล่อยบ้านมันเอาไปบ่ได้เด้อครับ เออ กฎหมายเขาบ่ได้อนุญาตให้เฮานะครับเฮาก็เฮ็ดตามกติกา เดี๋ยวจะออกมาให้เบิ่งเด้อ จริงแล้ว
โอ้โห
นี่คือโตโตของมันนะครับนี่
โอ้ย
ความยาวก็มีอยู่ประมาณ ผมสูงร้อยหกสิบสามนะครับสูงกว่าผมอ่ะประมาณร้อยเจ็ดสิบได้นะครับประมาณเมตรกับสองเมตร
ห่วย ร้อยเจ็ดสิบ
โตใหญ่
บาท
อ้วนนะครับแล้วก็สมบูรณ์บ่ได้เย็บปากนะครับ ที่ว่าหายากแล้วลักษณะเด่นๆก็คือตัวลายๆนะครับลายๆเหมือนสิงดง แต่ว่ามันจงอางจงอางจะดำๆประมาณนี้นะครับ บ่มีพิษ ก็หากินพวกกบเขียดทางฝั่งลาวแบบนี้มันยังหลายอยู่กบเขียดพวกนี้นะครับมันก็หากินพวกกบพวกเขียดนะครับสู่ชีวิตไป ไทยชีวิตมัน ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ได้บุญนำกันเด้อนะครับได้บุญนำกัน บุญหลายสายเงาร่ำรวย เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดเคราะห์ เบิดหนี้เบิดสิน เอานะครับ
เอาสาธุ <laughs> สาธุสาธุ
เอามาไง
ฮะ
นั้นไป
ไปไปไปบักลาไปอีหลาไป อีหลาลูกหลาบุไป
พูดนะโอ้โหย้
โอ ย ใช่ละ
แล่นไปเลยนะครับคุณ
ไหวแห้งเว้ย
ไหวแห้ง
แนมน้ำบ่ทันเลยบัดนี้อยู่ใช่ละหนู
คุณ ถือว่ามันยังสดนะสดกับไปละ
ไปอาดลาดละบัดนี้
มิดอิมซิม
<laughs>
แล่นไวแท้เขาคือจับ
โอ้
ปานปล่อยเอียนเข่าปลา
ปล่อยเอียนเขาป่า
คักๆเลย
เขาคือจับได้ ไปไว
โอ้ เอา
เอานี่ครับเดี๋ยวจะบอกวิธีเขาไปจับเนี่ย
สู้ขึ้นธรรมชาติ
อันเพิ่นไปจับมาส่วนมากเพิ่นจะจะบ่ได้จับนี่หรอกครับคือมันปล่อยมองนี้แต่กับบ่เนี่ยกันอาจจะมีการดักจับนะครับ แต่ว่าผมว่าการดักจับของเขามันมีหลายวิธีแต่ก็ต้องใส่เครื่องมือว่าสิเป็นพวกตะข่ายหรือว่าก็ขุด หลุมขุดหยังนะครับหล่อมัน ก็แล้วแต่เพิ่นนะครับวิถีชีวิต ของแต่ละหม่องมันบ่คือกัน บางหม่องคือบ้านเฮานะครับมันเหลือน้อยแต่บ้านเฮาก็เจริญแล้วกินหมูกินไก่กินปลาได้แล้ว บ้านเพิ่น เพิ่นยังบ่มี ของกินหลาย เพิ่นก็กินไปตามธรรมชาติแบบเฮาสมัยก่อนแหละเฮาหิวเฮาเห็นกะปอมเฮาเห็นหยังก็จับมันมาก้อยนะครับเพื่อเป็นกับข้าวก็คล้ายๆกันนะครับบ้านเพิ่นยังว่าอนุรักษ์และก็อาหารทางธรรมชาติก็ยังพอมีเพิ่นก็ยังพอได้กินกันอยู่อีกอย่างหนึงก็คือ อ่ะก็เลยว่าปล่อยเอาบุญเอา ซ้ำนี่แหละ
เอาบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงครับ ช่องตาอูเฮา
ขัวขี้โน่นครับขัวขี้โน่น
ซื้อปุ๊บ ขัวปั๊บ เออ นี่ แบบแซ่บ
ครับผม
เฮ็ดใหม่ๆห่อนๆกินเนาะ
ครับ
มาแต่บ้านไหนล่ะ
มาจากบ้านนาโพ
หน้าโพ
หน้าโพอุบล
ผู้บนเฮา
ฟังฟังเฮ้าหุ่นนะฟังไทย
ครับผม มาเรื่อยบ่เรื่อยดนๆโอ้กินของปลา
มาเรื่อยครับ ย่ำมากก็มากิน ของปลา
นี่ บรรยากาศ ช่องตาอู
ครับผม
ห่อข้าวห่อน้ำมากิน
ครับ
นี่ ได้ได้อันอันนี้บ่อย่างอื่นได้อยู่บ่ได้หยังมาเนี่ย
ได้เกียรติมานี่
ได้เขียด
ได้เกียรติมานำ
นี่บ่ อ๋อนี่บ่
ได้เกียรติมานำครับ
อืมนี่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 
คือว่าท่านเพิ่นมันเบิดนะพวกบางพวกหยังอะไร
พวกบางพวกหยังมันเบิดบ่ก่อนบ่บ่ทันบ่
ว่าท่านเพิ่น
ได้เขียดบ้านเฮามากิน
ได้เกียรติ
เขียดไข่ เขียดอีโม่นี่ครับ เต้นกระดอกกระแดบถุงละร้อยบ่แม่
โอ้ยแปดสิบค่ะ
เจ้าบาทแปดสิบบาทอืม
แปดสิบตัวหนึงนั่นร้อยสองร้อยกว่าอยู่ที่
อืมครับผม ตัวนี้ถุงละแปดสิบตัวใหญ่ๆถุงละสองร้อยนี่ครับบรรยากาศ <laughs> นี่ครับมาว่าท่านของปลาเพื่อนเพื่อนว่า มาท่านเขียดกับ แมงกิโน่นมาดิ <laughs> นี่ครับบรรยากาศเนาะพักกินข้าวเที่ยงกัน
ครับ
ห่อข้าวห่อน้ำมากินเอา <laughs> เอานี่แหละครับบรรยากาศเฮา อยากเป็นเคยเล่าวบ่ท่านนี่ได้เบียร์เล่าวว่ะ <laughs> เบียร์เล่าวเย็นๆมันว่ะ
เออเพิ่นมีช่อง
ฝนตกอยู่บ่เมื่อคืน
ปาด
ทุกคนเราก็พ่อใหญ่
กำลังอันหาแนวเฮ็ดกินอยู่
นี่ยังละพ่อนี่เพิ่น
บ้านเฮาเอิ้น
ตัวเหี้ยอันตัวนี้
<laughs> แล่นแล่นแล่น
คะแนนเนาะ
โอ้นี่ กำลัง
บ่มันเหี้ยเนาะแม่เนาะ
ดังไฟจีอยู่
นึกว่ามากินเหี้ยฮอดพี่
อืมนี่นี่นี่ กำลัง
ก้อย แซ่บกว่ากระป๋อมบ่พ่อใหญ่
แบบเดียวกันแล้วก็
ลกขน
เจ้าบาทตัวนี้หกหรือเจ็ดร้อย
ลดปีก
เก้าร้อย
โอ้เก้าร้อย
อืมเก้าร้อยพุ่นนะ
แม่น
โอ้เฮ็ดจังไดกินนะพ่อนี่มื้อนี้
คั่วแห้งๆจ้ำน้ำ
ออมขัว ออมเมนูออมมื้อนี้ คุณ ตัวละเก้าร้อยดิพ่อ
จ้าจ้า
คุณ
เขาแถมยังละพ่อเก้าร้อย
บ่มีแถมหยังเลยบ่
ถุงบักกะแลง
ถุงหมักกะแรง <laughs> นี่ครับแล่นตัวละเก้าร้อยเบิ่งเอาเด้อ
นี่ก็มันสิอันนี้
หายากบ่พ่อ อืมนี่
ปกติจำนี่ประมาณเจ็ดร้อย
พ่อมาแต่บ้านไหนล่ะพ่อ
จังว่าถามเจ้าว่าหกเจ็ดร้อย
มาแต่อำเภอใดพ่อ อืมอยู่บนทะเลเท่านี้นี่ครับนี่
ไทยเขาคือว่ามีมีฤาษี
ซื้อมาเฮ็ด มาเฮ็ดกินก็
สัตว์ป่า
เอาเสบียงอาหารเอาทิพเขาเอาหยังมาเอง อันนี้เพิ่นให้เช่าไอ้ศาลานี่ร้อยหนึ่งนะครับ เช่าแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดกินนั่ง นี่ นี่ละ ข้างๆป้านั่นล่ะ ทิปเขาที่น้ำนี่เอามาแต่บ้านเองดิแม่
แม่น
โอ้ <laughs> มาเรื่อยอยู่บ่แม่ โดนโดนหมอมา
เออกำลังมานี่ละ
อืม
ปีนี้กำลังมาเถื่อนี่
กำลังหากินอาหารป่า
เออ
<laughs> มากินเขาป่า <laughs> พูนทิปเขาเต็มเลยเอามา นี่ครับนี่บรรยากาศ อันนี้อยู่ฝั่งลาวนะครับเด้อพี่น้องนี่ครับเพิ่นบ่ได้ให้เอาขามไปฝั่งไทยนะครับ มาเฮ็ดกินนี่อยู่ฝั่งลาวนะ นี่ครับนี่นี่พ่อกำลัง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เฮ็ด กินได้ซื่อๆ <laughs> หามาไปฝั่งไทยนะครับกินได้ซื่อๆเฮ็ดได้ซื่อๆ
โลดทางไทยนี่ว่าจะเห็นเขาก็จับเขาเตือนเหรอ
ครับผม ท่านพายากก็มากินอยู่พี่เอา
เออ กินอยู่นี่ก็ยากคือเก่าละหากแต่ว่านาย เพิ่นบ่เห็นหยังดอก
ครับผมกินได้ซื่อๆเนาะพ่อเนาะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอา ตามมามากินข้าวปลา
แม่นครับ
ออกแคมปิ้ง มาเบิดครอบครัวเลย แคมปิ้งนะครับ อ้อมกินพอเราปะ <laughs> ตัวละเก้าร้อยว่าสันว่า <laughs> นี่อาหารป่าเอาหากินยากเด้ปีละเทือจังมาเทื่อนึง อยู่บ้านเฮาบ่มี นี่ อยู่บ้านเพิ่นยังพอเหลืออยู่ครับ
เดี๋ยวเขาอันเขามา
ลนไฟก็ ลอกหนังออกขูดหนังออก
เขาเจ้าเศร้าขายเขาอยาก
<laughs>
อยากมาก
ของแซ่บอีสานเฮานี่ครับอาหารป่า โดนๆกินเท่านึงหรอกว่าเป็นหยัง อาหารป่าครับพี่น้อง
เอาใส่ยังไงลองกิน ไม่เตี้ย อยู่ในอันนี้นะ หัวหน้า
อันไหนครับพ่อ
อยู่ในกรุงเทพจะมันหลายสั่งมันตัวเหี่ยตัว
อ๋อตัวเฮีย <laughs> อยู่ในกรุงเทพบ่
ร้อยน้ำตัว
ตัวทอดแข้งนี่บ่ตัวบักใหญ่หนึง
ตัวนั้นมันกัดคนเลย
ครับตัวนั้นกัดคนครับตัวอันตัวเงินตัวทองเขาเอิ้น อยู่ในกรุงเทพมันหลายแห่งตัวเงินตัวทอง
ก่อนน้ำ
ครับเป็นตัวเงินตัวทองเขาเอิ้น <laughs> ตัวเฮีย เขาขายจักบาทละแม่แบบนี้
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบคู่นี่
คู่คู่นี่สี่ร้อยสี่ร้อยหก
โอ้คู่นี่สี่ร้อยหกยังเป็นเป็นอยู่บาง นี่ครับบาง ตัวละเอ้
สอง
สองร้อยสามสิบ
สามสิบ
บางเด้อครับเด้อนี่ใครบ่เคยเห็นบาง ยังเป็นเป็นอยู่นะ เก่งเนาะครับเนาะไปจับมาได้จังไหนบุนี่เก่งแฮง
ไปถ่ายที่ถ่ายเอาแล้วนะ
นี่ครับ อุ้ย ยุกโซ่แน่พ่อยุกโซ่แน่อุ้ย เขาเอามาเมื่อคืนนี่นะ เห็นอม อืม ราคาอะไรไหนพ่อ
หลายไปได้พยาบาล
เห็นอม
ฮะ
พันหนึ่ง โอ้ ของแท้เลยตัวนี้ <laughs> เอาคืนเสร็จเตาหุ่นมาสั่น <laughs> นี่ครับอันนั้นเห็นเขาเอาได้มากเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า พันหนึ่ง ดังไฟขึ้นไงงองเลยแบบนี้ <laughs> ปวด มาหากินข้าวปลาเนาะแม่เนาะ อ่าต้นละล้านไหนล่ะครับนี่ได้มา
ตัวละสองร้อยกว่าบาทครับ
เป็นๆเลย สองร้อยกว่าบาท
ครับ
<laughs> บางแค่จะไหนกินเหรอครับนี่บางเขา
จ้าครับปิ่งจ้าครับ
ปิ้งก้อยปิ้งครัวบ่
ครับ
<laughs> ออมมาดิ เมนูคือออม ของแซ่บอีสานบ้านเฮา มาหากินข้าวปลาต่างถิ่น <laughs> มาแต่บ้านไหนครับไอ้ มาแต่ไทยเฮานี่บ่
ครับ
มาแต่อำเภอไหนครับ
น่าจะรวยครับ
น่าจะรวยนะครับนี่ ถ้านี่ก็เฮ็ดเมนูพิเศษอยู่ ต้ม
ต้ม
หอย หอยเดือ
หอยหอยโขก
หอยโคก อืมของปลาเนาะพ่อเนาะ
แม่นของป่า
มาแต่น่าจะรวมกันบ่พ่อ
แม่น
อืมนี่มามาเรื่อยๆอยู่บ่หรือโดนๆมาเทื่อนึง
บ่โอ้ย
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อก็บ่ได้มากำลังมาจักปีแล้วนี่ไม่ติดสิบปีแล้ว
สิบปีมาเทื่อนึง อืมเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันยากหลาย
นี่ ฮะมาหากินเขาปลา
ข้าเวียกข้างาน เออมื้อนี้มันเป็นวันหยุดเลยมาหากินข้าวปลา
ครับผมอืมโดนๆมาเทื่อนึงสิบปีมาเทื่อนึง <laughs> โอ้อันนี้
มาทำข่าว
เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เออ
พร้อมปรุงรสนี่อันนี้คือ ยังก็แล่น <laughs> เดี๋ยวปรุงรส
อยากบ้างนี่นั่น
ขัว
คนละสองร้อย
ขัวออมฝุ่นบางกับตัวละสองร้อยกว่าบาทบ่พ่อ
ใช้ไฟเฮา
ฝุ่น นี่
บ้างคนละสองร้อย
โอ้ยยังเป็นๆอยู่เขาเก่งเนาะพ่อเนาะไปจับมาได้เนาะ
โอ้ยอันนี้เอาไม้ทิ้นเอาได้นี่
ไปดักเอาอย่างไรบุ อืม
แต่ก่อนที่บ้านเฮาตัวละห้าบาทมีผู้ซื้อนี่
ห้าบาทบ่ซื้อ
แม่น แต่ข้าวพอหาได้นั่นตัวละห้าบาท
ครับปัจจุบันนี่สองร้อยกว่า
เดี๋ยวนี้สองร้อยสามสิบแล้วนี่
ครับ <laughs> เอาโดนๆเถอะ
โอ้ย
ของแปลกของป่า
ห้าปีมาเทื่อหนึ่งสิบปีมาเทื่อหนึ่ง
ครับ
อันเขาเจ้า
อืม
บ่มีธุระเขาเจ้ากับมาดูเลยเนาะ
ของแปลกๆครับอืม
ของแปลก
อาหารป่าอาหารแปลก
อ๋อมันมันมันเคยกินแนวนี้นะนะ
ครับผมอืม
แร่นี่คนละอย่างนี่
คนละอย่างกันนะพ่อเนาะ
บางตัวใหญ่เนาะ
บ่
อืม
แร่นี่อยู่ทั้งโคก บาอ้วนเฮียนี่อยู่ในน้ำ
ครับอืม
แม่น
แสดงว่าไอ้ ผมได้มาเมื่อนั้นอยู่ตลาดห้วยฝายลูกมัน
ลูกมัน
อันนี้แม่มันนี่นี่
อันนี้พอมันเด้อหำนี่
แม่บางพ่อมันนี่คึกที่ตัวนี้
บางนี่เนาะพ่อ
บาง
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสามสิบนี่
บ่เคยมาผมว่ามันขม
โอ้ย
ผมอำลำจังหน่อย
เมื่อนั้นไปกินอยู่ร้านเขาสั่งมา ผมจำบาทเดียวผมอยู่ถ้วยนี้เลย
ถ้า ถ้าพอว่าคบตายบ่เรื่องเนี่ย
ผม
จะบีง่วย
แห้งขมตัวไปดิ
แห้งขมจะบีง่วย
เอามาสองเลย ไม่ถึงมอกแล้ววันนี้
มอกแล้ว
มอกแล้ว
มอกแล้วมอกแล้ว
ใส่ละอัน
นี่เป็นคุกเก่าแก่นะครับ อะไรอะไรนะครับ หยอดน้ำใส่จากหน่อย คือยังไงครับคุกครับหยอดน้ำใส่จากหน่อย โอ้หยอดน้ำใส่จากหน่อยแล้วครับ
ไปเลยไปเลย
นี่แหละครับ มาแล้วครับกิน กินมาแล้วครับ
หอม
ปลาแดกก็ใส่
ใส่บ่ปลาแดก
โอเคครับกำลังตกลงเรื่องปลาแดกอยู่ครับจะใส่หรือไม่ใส่
บอสใส่บอส
โอ้สรุปได้แล้วนะครับ ก็ทำการ เหยาะครับ
กาวถือกันพี่
โอ้กะครับกะ เหยาะ
พอพอพอ
โอ้โห อย่างน้อยก็ต้องเค็มแล้วครับขนาดนี้ครับ
ยังยังไม่ใส่น้ำนะครับ
โอ้โหพูดไทยยังไม่ใส่น้ำครับ มีแต่เหยาะเฉยๆครับยังไม่ใส่
ใส่เบิด
โอ้ยใส่เบิดเลย มาแล้วครับกลิ่นหอมมาแล้วครับ เพราะเราใส่หอมลงไป คุกคุกชื่ออะไรครับคุก ฮะ
อ่า
คุกชื่ออะไรครับคุก
ไม่รู้
เจ้าอ่ะชื่ออีหยัง
ชื่อตุ้ยครับ
โอ้คุกตุ๋ยนะครับ
เจ้าซื้ออย่างว่าซั่น
คุกตุ๋ยนะครับ คุกตุ๋ยนี่มาจากภัตตาคารอะไรครับ
คันท่าโพสีครับ
ภัตตาคารท่าโพสีนะครับ มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับท่าโพ
เดชอุดม
อ๋อท่าโพสี
นะครับ
เดชอุดม
เป็นภัตตาคารที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ก่อสร้างครับ
หลังจากที่เรียบร้อยแล้ว รออะไรครับเชฟเชฟตุ๋ยครับรออะไรครับ โอ้ รอเครื่องปรุงใส่แล้วก็ทำยังไงต่อครับ
ต้องซีมแล้วก็กินครับ
ต้องซีมโอ้ เอาละครับทุกท่านเราก็ต้องรอเวลาที่เซียนตุ๋ยจะซีมนะครับ
ต้องซีม
อะไรนะ
อีกห้านาที
โอ้โหมีการเชฟเรามีความชำนาญขนาดไหนครับที่
ไม่ไม่
ก้อยเห็นในวันนี้
ห่อน
ไม่ไม่ห่อนก็
คิดว่าจะทำให้อร่อยนะ
ให้
ออม
เต็มที่เต็มที่เต็มที่อยู่บ้านนะ
น่าจะทาผู้สีเลยครับ
แม่นครับ
โอ้นี่ครับ
ประจ
บรรยากาศมากินอาหารป่า
ำสูตรเด็ด
ได้โอกาสมากินอาหารป่า
ถือโอกาสครับผม
ก็ต้องปล่อยแม่มากิน
ครับ
เอารสน้ำปลาแล้วก็ยังเรา
กะเพรา
กะเพรา
ท่านี่กำลังสัมผัสกันอยู่
กะเพรา
ตะไคร้ พอครัว
มาเรื่อยไหมครับ มาที่นี่เรื่อยไหมครับ
บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงๆกินข้าวปลาน้ำกันพี่น้อง ได้หยังละกินแน่ครับนี่ ลาบบางลาบฟ้าน ออม นี่ ช่วงเที่ยงเที่ยงๆกินข้าวปลาน้ำกัน ตุ่มโฮม อาหารป่า พี่น้องฟังไทยเฮานะครับเด้อ นี่ครับนี่ มากินอยู่ช่องตาอู กินได้ เฮ็ดกินได้แบบแซ่บๆห้ามห่อ <laughs> เล็บก็ห่อว่าได้ <laughs> จักน้อยก็ว่าได้เล็บก็ว่าได้เพิ่นว่า เขียวง่าซากอาหารปลาต่างๆนะครับเฮ็ดกินได้อยู่แต่ว่าห้ามเอาขามฟัง นะครับมีห่อข้าวเหนียว เตรียมสินค้ามา พัก ค่าข้ามเขา <laughs> นี่ครับค่าค่ากินเขาอยู่กำลังแสบ ของแสบอีสานครับผม อีกช่องหนึ่งกับสุทธิวัฒน์จะมาเป็นช่องงัว <laughs> ครับผม เพราะอีกช่องหนึ่ง คนมักซื้อ <laughs> ฟังเหรอ <laughs> เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อได้เบิ่งอย่างนะพ่อ <laughs> เออนี่ฟังเอา <laughs> นี่บรรยากาศเนาะ นี่เว้านัวหัวนวลมันเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะ ไงง่องเลยทั้งหมดก็ได้ อุ้ย เพิ่น <laughs> ออม